Bono boy. Bono, bono, bono.
That is going out. We going out soon อะไรอย่างเงี้ย
Bono boy. Bono boy. Bono boy. Oh, yeah.
อ๋อ
Come on. Bono boy.
เช้านี้อากาศเย็นนะคะ มาดื่มชาเพื่อสุขภาพนี่เลยค่ะ เป็นชาตะไคร้ใบเตยแล้วก็น้ำอัญชันนะคะ
Oh,
นี่ค่ะ สดชื่น ร่างกายอบอุ่นนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ พาเด็กๆไปเดินออกกำลังกายนะคะ น้องแลนโดก็ดูสิจะไปถึงไหน Come on, it's okay. น้องแลนโดกลัววิ่งกลับไปแล้วนะคะ ว่าจะพาไปออกกำลังกายซะหน่อย ดูนกอินทรีนะคะ เหยี่ยว มีหนูหากินสวยงามมากๆเลยนะคะ เช้านี้อากาศเย็นนะคะ แฟนเดินออกมาแล้วก็เดินกลับไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เพราะว่าอากาศแบบอุณหภูมิน่าจะประมาณ 19-20 องศานะคะ แฟนบอกว่าโอ้หนาวมาก ตอนแรกไม่เชื่อนะคะ ไม่เอาเสื้อกันหนาวมา เขาบอกไม่หนาว เพราะว่าข้างนอกนี้จะโล่งนะคะ ลมก็จะพัดมาแล้วก็เย็น ถ้าอยู่ในโคกหนองนาเรานี้อากาศอบอุ่นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้บังลมไว้มันก็เลยรู้สึกไม่หนาว นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะโล่งแบบนี้นะคะ เวลาลมพัดมาก็จะแรงแล้วก็เย็นนะคะ แต่ข้างในโคกหนองนาของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้บังเป็นทอดๆไปนะคะ ก็เลยไม่รู้สึกเย็น พอออกมาก็นอกประตูรั้วเท่านั้นนะคะ รู้สึกว่าโอ้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะเช้าๆก็จะเดินชมบรรยากาศ ข้างนอกนะคะออกกำลังกาย อากาศบ้านนาเราก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนก น่าจะเป็นนกกระยางนะคะสีขาวอยู่ตรงปลายไม้เนาะ ว้าวลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ แล้วแฟนก็มีโปรเจกต์ใหม่นะคะ กำลังติดตั้งระบบน้ำให้เรา โอ้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ ว้าว อ๋อ Well done dear. นี้สปริงเกอร์ของเรานะคะ เมื่อก่อนใช้สปริงเกอร์ที่แบบว่าต้องย้ายบ่อยๆนะคะแฟนเขาก็เลย สงสารบอกว่า จะทำสปริงเกอร์ให้ใหม่นะคะแล้วก็จะตั้งเวลา แล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ Well done dear.
Good spread, isn't it?
How many more than 10 meter around the center. ก็น้ำพุ่งระยะประมาณ โดยรอบน่าจะประมาณ10เมตรได้นะคะ ระยะรัศมีประมาณ10เมตรนะคะ โอ้เก่งมากๆเลยนะคะ
Oh, okay. So you want?
แฟนเขาขุด
I can put one there if you want one there.
Which one?
You can have one there. It's going to get this area as well, but I can do one there. So I can
This is
tee off for them. But I was going to carry on into your vegetable bed.
Okay. I'm gonna walk through there.
You can go on back.
Yeah. I was going to carry on. Got more pipe there.
Yeah.
I need some more. But you know then,
Yeah.
once you've got one in the middle, that one's doing all of that,
Yeah.
isn't it?
Yeah. Good idea there. So we don't have to water.
I go right in the middle there.
Yeah.
You know all that's getting done then. I think you only need probably one there.
เดี๋ยวจะวางไว้ตรงกลางนะคะ
You might just need one.
This area probably need one.
There's one there. Then I can do it now. That system I can do in other places.
Yeah. What about this area as well?
Look, if I go a bit further that way, you'll probably get. We'll see what happens. How far it goes. But
One here. There or cover. And another over there.
maybe one.
Here, because I'm gonna grow something here as well. One here, yeah. One here can cover all the front one. ตรงนี้ด้วยนะคะ จะติดสปริงเกอร์ชี้จุดให้แฟนเขาบอกว่าจะทำตรงไหนให้บอกเขาฮะ <laughs> I will help you out.
We want to dig it.
แฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องขุดรอบนะคะ ขุดฝังท่อนะคะ เขาจะไม่ให้โชว์ออกมา แล้วก็ตรงที่ท่อโผล่มาเขาก็จะแต่งใหม่นะคะ ไม่ให้เห็นเป็นรอย ไม่เห็นเป็นท่อแบบสีฟ้าตั้งอยู่นะคะ เขาไม่ชอบ โอ้ดูฝรั่งของเรานะคะ ไม่ได้ห่อนะคะ ลืมไปเลย ลูกก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะไม่ค่อยได้ดูแล แต่ว่าก็อร่อยนะคะ นะคะ ผลผลิตของเรา เดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าแฟนเขาจะทำสปริงเกอร์ไว้ตรงไหนยังไงนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆนะคะ ลมหนาวเมื่อเช้านี้ก็อากาศเย็นนะคะ ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวกัน What's that? Lando? Where's Billy girl? Oh, what they doing, those two? What are you doing, you two? Hello, San. Hello, Beo. ไปได้กระดูกมา เบ้อเร่อเลย ว่าหายไปไหน ไม่แอบทิ่มกระดูกอยู่ตรงนี้เองเด็กๆ น้องแซนดี้ น้องเบเล่นะคะ ไปได้กระดูกมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้หัวหมูหรืออะไร ว่าหายไปไหนเงียบเชียว โอ้เดียเดีย วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ แต่โชคดีที่ต้นไม้เติบโต ให้ร่มเงาแล้วก็ช่วยบังลมนะคะนี่ค่ะ ลมทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ถ้าออกไปข้างนอกนี่แบบโล่งลมพัดแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ดูบรรยากาศข้างนอกโคกหนองนานะคะ เพราะว่า ข้างนอกนี้ลมพัดแรงมากๆเลย ลมพัดแล้วก็อากาศแห้งนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกมาปล่อยๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตกไม่หนัก ก็ อากาศ ดินก็ยังแห้งอยู่นะคะ นะคะ เดินออกมา ห่างออกจากตัวบ้านนะคะ เริ่มจะออกมาข้างนอกตรงนี้ ลมก็พัดมาแบบ แรงนะคะ แต่ว่าเราปลูก ต้นไม้นะคะ เป็นชั้นๆบล็อกลมนะคะเนี่ยค่ะ ก่อนจะถึงบ้านก็มี ต้นกฐินเทพานะคะ อันดับแรก แล้วก็ปลูกยางนาซ่อมข้างๆ ก็มีต้นไทร แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ สลับกับต้นไทรเกาหลี ไทรอังกฤษ ต้น มะกอกน้ำนะคะ แล้วก็ต้นกล้วย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ มี กฐินนรงค์ มีต้นกล้วย แล้วก็มีต้นตะขบ มีต้นกระพึกนะคะ หรือต้น ซากุระเมืองไทยนะคะ ก็ดันไปทอดๆไปนะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าไปอยู่นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ลมก็จะน้อยลงนะคะ เมื่อ 2-3 ปีแรกที่ทำโคกหนองนานะคะ พื้นที่โล่งแบบ ลมแบบพัดแรงมากๆ ต้องไปหลบอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่ามันโล่ง มันไม่มีอะไรแบบชะลอลม แต่หลังจากต้นไม้เติบโตนะคะ ปีที่3อันนี้แบบว่า สบายมากนะคะ ลมแรงนี่แบบว่าไม่ต้องหวั่น ก็เลยปลูกต้นไม้แบบ ระยะห่างประมาณเมตรนิดๆนะคะ บางทีก็2 เมตร ปลูกเป็นชั้นๆไปนะคะ เพื่อที่จะบังลม หน้าหนาวก็จะมีลมแรงนะคะ มาทางทิศเหนือ แต่ถ้าหน้าฝนนะคะ หน้าฤดูร้อนลม พายุจะมาทางทิศข้างหลังบ้านนะคะ ตรงฝั่งนู้น ข้างหลังบ้านนี่ก็จะปลูกพวกยางนาติดๆกันนะคะ ยางนาแล้วก็มีไผ่มีต้นกล้วยมี ไม้อื่นนะคะ เป็นชั้นๆไว้เพื่อบล็อกลม คือรอบบ้านเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้เป็น แบบ ข้างๆรอบๆบ้านเลยนะคะ แล้วหางมาก็จะปลูกต้นไม้แบบเศรษฐกิจไม้ใหญ่ เพื่อช่วยบังลมบังพายุนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างๆข้างนอกโคกหนองนานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวอยู่ข้างในนะคะ ลมจะพัดมาเป็นชั้นๆ แต่พออยู่ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้โล่งแบบ ลมจะมาเต็มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คือ จะเห็นได้ชัดเลยว่าต้นไม้ช่วยได้เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ ที่โล่งลมจะมาแรงมาก อันนี้เริ่มเบาแล้วนะคะ เมื่อเช้ากับตอนเที่ยงนี่บอกโอ้โห ลมแบบ แรงมากๆเลยนะคะ ดูพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์กำลังสาดส่องมา นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ยิ่งดูด้วยตาเปล่านี่จะชัดเจนมากๆเลยนะคะ ลมเริ่มแรงแล้วนะคะ อากาศก็ เย็นนะคะ เรียบร้อย เด็กๆก็หาหนูหาอะไรไปทั่วนะคะ ข้างนอกนี้อากาศเย็นนะคะ เริ่มออกจะหนาวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับเข้าไปข้างในนะ นี่ค่ะ พอกลับเข้ามาข้างในนี่แบบ ลมจะไม่ค่อยแรงนะคะ จะอุ่นขึ้นทันทีเลย เดี๋ยวจะเดินไปขอบๆตรงที่เราปลูกกฐินเทพานะคะ นี่ค่ะ มุมนี้เราก็จะปลูกไผ่ไว้2กอเลยนะคะ เพราะว่า คิดว่าลมแรงนะคะ ก็เลยแบบวางแผนกันกับแฟนว่าต้องปลูก ไม้ไผ่เพราะก็จะรู้ลม รู้ไปตามลมแล้วก็มี พยุงนะคะ มีพยุงยางนา นี่ต้นคูนเขาก็เกิดเองนะคะ พยุงยางนาแล้วก็กฐินเทพาปลูกทีหลังแต่เขาโตไวนะคะ แล้วก็มีต้นมะพร้าวเพราะว่าเขามีรากเยอะนะคะ ก็ปลูกแบบ ผสมผสานกันไป แล้วก็มีต้นเนี่ยค่ะ ต้นก้ามปูหรือต้นฉำฉานะคะ ถัดมาก็จะเป็นไม้พยุงนะคะ ไม้พยุงนี่ก็ปลูกหลุมเดียวกันกับต้นกล้วยเลยนะคะ นะคะปลูกยันๆกันไว้เลยนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะคะปลูกใกล้ๆกันเพราะว่า มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวนี่เขาจะมีรากเยอะนะคะ ก็ ช่วยบังลมได้ คือยึด รากเขาเยอะก็จะยึด ดินได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เลยคือ เราจะกะเลยนะคะว่า เราปลูกต้นไม้นี่แบบว่าเพื่อบังลมนะคะดูค่ะ ปลูกเป็นชั้นๆไปเลยนะคะ กว่าจะถึงบ้านเราลมก็ชะลอลงไปเยอะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูใบกระถินเทพาไม้ใบไผ่นะคะ ร่วงเป็นปุ๋ยเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอย่อยสลายนะคะก็จะเป็นหน้าดินชั้นดีเลยนะคะ นี่ค่ะใบไผ่ตรงนั้น แบบคลุมดินจนแบบหญ้าเริ่มจะไม่เกิดแล้วนะคะ เห็นไหมคะจะเห็นว่า ต้นไม้นี้ช่วยบังลมได้ดีมากๆเลยนะคะ เราต้องปลูกต้นไม้นะคะช่วยบังลมช่วยลด โลกร้อนโลกเดือดนะคะ นี่ค่ะฝั่งข้างนอกโล่งแบบ ไม่มีต้นไม้บังลมนะคะ ลมก็จะแรงมากๆ นี่ค่ะกระถินเทพาของเราแบบกิ่งก้านเขาเป็นทรงพุ่มสวยงามนะคะ พอมีกิ่งก้านเยอะๆใบเยอะๆเขาก็ชะลอลมได้ดีนะคะ แล้วเราก็ปลูกยางนาเพื่อ ที่จะเป็นแบบ อายุเขาจะยืนกว่ากระถินเทพานะคะก็เลยแบบว่าต้องปลูกไว้ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ของ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะ น่าจะ5อย่างนะคะเพราะว่าจะดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของเรานะคะ นี่ค่ะ อยู่กับธรรมชาติได้ออกซิเจนได้ความสวยงามความร่มรื่นนะคะ ก็เลยอยากจะบอกพี่น้องว่า ต้นไม้เราต้องอนุรักษ์นะคะเราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วธรรมชาติเขาก็จะดูแลเราเองนะคะ ดูพระจันทร์สวยมากเลยนะคะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเพ็ญนะคะถ้าจำไม่ผิด ลมแรงแต่พระจันทร์สวยนะคะท้องฟ้าก็สวยมากๆเลย ดูพระจันทร์ค่ะ ยิ่ง มืดยิ่งสว่างนะคะ สวยงามมากๆเลย ลมก็พัดโชยมาเย็นสบายมากๆนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ โชคดีเรามีต้นไม้บังลมไว้ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ลม 2 ปีก่อนนี่แบบว่าโอ้โหนั่งหน้าบ้านไม่ได้นะคะ ต้องไปหลบอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ 3 ปีผ่านไปนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นนะคะ เดินตามความฝันของตัวเอง สวัสดีค่ะ